ท่านทุกคนต่างก็เป็นผู้แทนขององค์การและสมาคมทางศาสนาต่างๆ และเป็นผู้แทนของสมาคมและโรงเรียนในชั้นต่างๆ แขนงต่างๆ ของการศึกษาเมื่อมาประชุมกันพร้อมเพรียงกัน เช่นนี้ก็ขอถือโอกาสกล่าวว่ากิจทางศาสนาและทางการศึกษานี้มีความสำคัญสำหรับบ้านเมืองสำหรับความปึกแผ่นของสังคมในประเทศอย่างมาก และที่แต่ละคณะแต่ละคนได้มาให้พร ก็สรุปได้ว่ามาให้พรให้มีความแข็งแรง ให้มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆ มาเบียดเบียน ให้มีจิตใจและร่างกายเข้มแข็ง ก็ขอสนองพรที่ได้มาให้นี้มาให้พร ให้มีความแข็งแรง ไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆ มาเบียดเบียน ให้มีจิตใจ และร่างกายเข้มแข็ง ก็ขอสนองพรที่ได้มาให้นี้ ให้ทุกคนได้รับพรที่กล่าวด้วยตนเอง กลับไปสู่ตนเอง เพราะว่าแต่ละคนย่อมต้องการความแข็งแรง ความมีสุข ความมีความมั่นคง ก้าวหน้าทุกคน วิธีที่จะทำให้ทุกคนมีความแข็งแรง ก้าวหน้า ถ้าเป็นบุคคลก็จะต้องช่วยให้ส่วนรวมมีความแข็งแรงมั่นคงเหมือนกันด้วย ทั้งในด้านจิตใจและในด้านสมอง เพราะศาสนาและการศึกษาเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำหรับให้บ้านเมืองมีความผา
ดูมือป้าเล็ก